ผมมีสินค้ามานำเสนอนะ คืออะไร
มัลติมิเตอร์ มัลติมิเตอร์
มันชื่อรุ่นอะไร
เอส วาย จี เอส วาย จี มัลติมิเตอร์
อ้อ
อ๋อคุณสงสัย คุณคุณผู้ชมก็สงสัยว่ามันใช้ยังไง
แล้วมันใช้ยังไง
ตามมาเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู
อ่านี่คุณกำลังวัดอะไร
ผมกำลังวัด R ผมกำลังวัด R มาดูแล้วผมจะผมจะวัดแบบไหน
อ๋อ วัดแบบไหน
อ๋อวัดแบบนี้มันจะขึ้นแบบนี้
แล้วมันขึ้นแบบนี้
ใช่มันขึ้นแบบนี้
อ่า
ใหม่มัลติมิเตอร์ สีดำวัดแบบไม่เกรงใจใคร
รุ่น วาย เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ที อาร์ ช่วงโปรโมชั่นจาก ห้าร้อย เหลือ สี่ร้อยห้าสิบ สั่งซื้อได้ที่ออนไลน์หรือ Shopee ส่งฟรีทั่วประเทศไทย
หมดเขตสามสิบสามธันวานี้
แล้วเจอกันผมโชว์
ดิว